สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครชะตาหงส์ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ จนถึงตอนจบ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ ซึ่งชะตาหงส์คาดว่าจะมีถึง สามสิบสาม ตอนด้วยกันค่ะ มณีจันทร์ยายจำปามาฟ้องยายบัวบานที่โดนไกรสรเอาน้ำแกงร้อนๆสาดใส่ ยายบัวบานถึงกับหัวเราะว่าแสดงว่าอย่างนี้ไกรสรมันยังบ้าอยู่ มณีจันทร์ถามบัวบานถึงเรื่องว่านดอกทองโยนที่ไปปลูกทำให้ยายบัวบานได้พามณีจันทร์ขึ้นไปดูที่ดาดฟ้าและได้เอาต้นว่านดอกทองโย ต้นใหม่ที่กำลังพึ่งขึ้นมา มาให้มณีจันทร์ดูด้วยความตื่นเต้นว่าพวกเราสามคนนี่มันทำชั่วจริงๆและคราวนี้ถ้าต้นดอกทองโยออกดอกเมื่อไหร่น้ำมันที่ทำขึ้นมาใหม่ก็จะยิ่งมีฤทธิ์รุนแรงเพราะดอกแรกที่ผลิบานจากต้นที่เพิ่งปลูกใหม่ เมื่อนำมาทำพิธีผสมกับน้ำมันจันทร์มันก็ยิ่งมีฤทธิ์เข้มข้น มณีจันทร์ดีใจมากที่จะได้น้ำมันว่านดอกทองโยต้นใหม่ที่มีฤทธิ์แรงกว่าเดิม มณีจันทร์ที่กลัวความจริงจะถูกเปิดเผยเพราะเริ่มไม่แน่ใจในตัวไกรสรแล้วแม้จะลองพิสูจน์ความจริงว่าไกรสรยังบ้าอยู่หรือไม่ ไกรสรก็ยังคงดูเหมือนสติฟั่นเฟือนอยู่ทำให้ยังจับไม่ได้สักทีแต่สายตาที่ไกรสรมองมณีจันทร์มณีจันทร์คิดว่ามันไม่ใช่ มณีจันทร์จึงได้บอกกับยายจำปาว่าฉันมั่นใจว่าพี่ไกรสรไม่สามารถแกล้งบ้าได้ตลอดเวลาหรอก ซึ่งบุญชูก็ยิ้มว่าเขามีทางพิสูจน์เพราะคนที่มันบ้าจริงๆกับแกล้งบ้ามันดูไม่ยากหรอก บุญชูได้พาตัวไกรสรมาและเอาที่ช็อตไฟฟ้าขึ้นมาขู่ไกรสรให้กลัวไกรสรตกใจรีบหนีแต่ถูกบุญชูจับล็อกเอาไว้และเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อตไปที่มือของไกรสรไกรสรตกใจมากรีบสะบัดหนีและผลักบุญชูออก ยายจำปาบอกว่าวิธีแบบนี้ไม่ว่าคนสติไม่ดีหรือคนสติดีถ้าเจอที่ช็อตไฟฟ้าก็ต้องหนีกันทั้งนั้นแหละทำให้มณีจันทร์สั่งการให้ยายจำปาคอยจับตาดูไกรสรให้ดีว่ามีพิรุธหรือไม่เพราะสงสัยว่าไกรสรแกล้งทำเป็นบ้าต่อหน้าทุกคน ส่วนบุญชูนั้นมณีจันทร์ก็ได้สั่งให้ไปเก็บกวาดพวกลูกน้องให้หมดอย่าให้มาสาวถึงตัวได้ ตั้งแต่ที่เหมหงส์ได้เห็นพินัยกรรมตัวจริงไกรสรพ่อแท้ๆก็ถูกยิงพร้อมกับสินชัยที่หงนับถือเหมือนพ่อแท้ๆก็ต้องมาเจ็บหนักปางตายอีกทำให้เหมหงส์คิดกับวันดียายแก้วยายบรรเย็นว่าต้องมีคนบงการอยู่เบื้องหลังเพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ซึ่งคนที่น่าสงสัยที่สุดเวลานี้ก็คือมณีจันทร์ ยายบรรเย็นก็สงสัยเพราะวันนั้นได้เห็นมณีจันทร์ท่าเดินแปลกๆเหมือนเจ็บเท้าและยังใส่แค่รองเท้าแตะทำให้เหมหงส์วันดี ช่วยกันคิดว่าจะต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับมณีจันทร์ด้วยใช่หรือไม่ อาการของสินชัยก็ยังไม่ดีขึ้นเลย นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ทำให้เหมหงส์กังวลใจมาก แม้สินชัยจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของเหมหงส์ แต่หงส์ก็รู้ว่าสินชัยเป็นพ่อแท้ๆของสิงห์ และคนที่สิงห์คิดว่าเป็นพ่อแท้ๆกลับกลายเป็นพ่อของหงส์แทน เรื่องนี้จึงเป็นความลับที่ถูกปิดซ่อน เหมหงส์และสิงห์ได้นำดอกบัวมาไหว้พระพุทธรูป องค์หลวงพ่อโตที่เหมหงส์และสิงห์ตั้งใจจะเอาดอกบัวมาไหว้ทุกๆวัน เพื่ออธิษฐานขอให้สินชัยฟื้นจากอาการป่วย เหมหงส์อธิษฐานว่าขอให้ลูกได้หาพินัยกรรมเจอด้วยเถิดเจ้าค่ะ จากนั้นเหมหงส์และสิงห์ก็ได้นำดอกบัวขึ้นบูชา แต่ก็ได้เกิดเหตุขึ้น เมื่อจู่ๆแจกันตกลงมาทำให้สิงห์ต้องปีนขึ้นไปดูที่หิ้งพระเพื่อทำความสะอาด สิงห์จึงต้องยกพระพุทธรูปขึ้นมา ระหว่างนั้น หงส์กำลังก้มลงไปเก็บทำความสะอาดที่พื้นอยู่พอดี จังหวะที่หงส์เงยหน้าขึ้น ก็เป็นช่วงเวลาที่สิงห์ยกพระพุทธรูป ทำให้หงส์ได้เห็นกระดาษใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ที่องค์หลวงพ่อโต กระดาษนั้นได้ล่วนหล่นลงมา ทำให้หงส์ได้เจอกับพินัยกรรมที่สินชัยซ่อนเอาไว้ก่อนที่เกิดเรื่อง หงส์รีบเก็บพินัยกรรมเอาไว้ก่อนที่สิงห์จะเห็น หงส์ตื่นเต้นดีใจมาก รีบเอาพินัยกรรมมาให้วันดีและยายแก้วดูว่า นี่เป็นพินัยกรรมของปู่มนูญที่เขียนขึ้นมาจริงๆ ทุกคนก็กังวลใจว่าถ้าเปิดเผยความจริงไป สิงห์อาจจะรับความจริงนี้ไม่ได้ ทำให้เหมหงส์ทำตัวไม่ถูก เพราะพูดไม่ได้ ทั้งที่สงสารสิงห์มาก สิงห์เองก็รู้สึกว่าเหมหงส์กำลังมีอะไรปิดบังซ่อนความลับอะไรบางอย่าง เอาไว้ไม่ให้เขารู้ ทำให้สิงห์เก็บความสงสัยไว้ จึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาคุยกับตรีภูมิ ว่าเขาสงสัยว่าเหมหงส์มีความลับ ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับพ่อไกรสรและสินชัยแน่ จึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงว่าเหมหงส์กำลังคิดทำอะไรอยู่แน่ โดยให้ตรีภูมิช่วย ต่อมาตำรวจที่ตามสืบคดีของสินชัยที่ถูกทำร้าย และคดีของไกรสรที่ถูกลูกหลงยิงในงานประเพณีรับบัว ในเวลานี้ตำรวจก็เริ่มได้เบาะแสแล้ว จึงเชิญตัวสิงห์กับเหมหงส์มาที่สถานีตำรวจ ตำรวจจึงได้แจ้งว่า ตอนนี้ตำรวจได้สอบปากคำนักเลงที่ถูกว่าจ้างไปก่อเรื่องประเพณีรับบัว ว่ามีคนจ้างวานให้มาก่อเรื่อง เพื่อหวังจะใช้เหตุการณ์นี้ลอบทำร้ายวันดี และคนที่จ้างวานก็คือบุญชู สิงห์และเหมหงส์ถึงกับอึ้ง เพราะบุญชูก็คือคนของมณีจันทร์ ซึ่งก็หมายความว่าผู้บงการตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นมณีจันทร์ก็ได้ เรื่องที่ตำรวจกำลังสงสัยว่าบุญชูและมณีจันทร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของไกรสรและสินชัย ทำให้สิงห์เอาเรื่องนี้ไปคาดคั้นแม่เพื่อต้องการให้มณีจันทร์เล่าความจริง ว่าแม่เป็นคนทำผิดใช่หรือไม่ มณีจันทร์ปฏิเสธไม่ยอมรับแต่ในใจก็กลัวมากเพราะสิงห์ได้บอกว่าตำรวจได้เบาะแสแล้ว ถ้าแม่ทำผิดก็อยากจะให้แม่ยอมรับผิดโทษหนักจะได้เป็นเบา ยายจำปาก็เลยกลัวว่าตัวเองจะถูกจับด้วยจึงเรียกมณีจันทร์ขึ้นมาคุยที่ดาดฟ้าเพื่อไม่ให้ใครได้ยินและเข้าไปเกลี้ยกล่อมหว่านล้อมให้มณีจันทร์ยอมทิ้งทุกอย่างและรีบหนีไปด้วยกันก่อนที่จะถูกตำรวจจับเข้าคุกเพราะตอนนี้เรื่องยายจำปาและมณีจันทร์ที่ได้ก่อเอาไว้ก็กำลังเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆ แต่แม้นยายจำปาจะหว่านล้อมยังไงมณีจันทร์ก็ไม่ยอมถอยไม่ยอมแพ้วันดีเด็ดขาดเพราะถึงยังไงตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานที่มาเอาผิดมณีจันทร์ได้แล้วก็คิดว่าจะโยนความผิดนี้ไปให้กับบุญชู และตอนนี้ต้นดอกทองโยที่ยายบัวบานปลูกก็ออกดอกมาแล้วมณีจันทร์ดีใจมากยายบัวบานได้เก็บดอกทองโยดอกแรกมาได้ มณีจันทร์ยายจำปาก็เร่งให้ยายบัวบานทำมนต์ดำดอกทองโยนีทันทีในที่สุดมณีจันทร์ก็ได้น้ำมันตามต้องการที่มีฤทธิ์แดงกว่าเดิม มณีจันทร์มองขวดน้ำว่านในมือและจะเอาไปใช้กับไกรสรอีกครั้ง เมื่อหลักฐานยังไม่ชัดเจนสินชัยก็ยังไม่สามารถให้ปากคำได้ไกรสรที่รู้ว่าสินชัยเป็นเพื่อนรักถูกทำร้ายก็คิดว่า เขาต้องหาทางหาหลักฐานเพื่อเอาคนผิดมาให้ได้ทำให้ไกรสรแอบมาหาวันดีที่ปากน้ำเพื่อคุยกันเรื่องนี้ทำให้วันดีเหมหงส์ยายแก้วคิดว่าเรือของสินชัยที่ตอนที่เกิดเหตุนั้นตำรวจได้ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานอาจจะยังพอมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างทำให้ทั้งหมด จึงได้พากันไปทันที เมื่อมาถึงก็เห็นเรือมีเชือกปิดกั้นไม่ให้คนเข้าไป แต่ยังไงวันนี้ต้องขึ้นไปให้ได้ จึงแอบขึ้นไปบนเรือกันไกรสรบอกว่าสินชัยถูกทำร้ายบาดเจ็บต้องมีหลักฐานคราบเลือดหรืออะไรที่เกี่ยวข้องก็ได้ให้ช่วยกันหาเผื่อจะได้หลักฐานเอาผิด จึงรีบแยกย้ายกันไปค้นหา วันดีดูตามมุมต่างๆจะได้ไปเจอกับชิ้นเนื้อคล้ายนิ้วเท้าอยู่ด้านหลังแผ่นสังกะสี จึงเรียกให้ทุกคนดูและได้นำเก็บหลักฐานนั้นมาส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อพิสูจน์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนที่ทำร้ายสินชัยหรือไม่ ตำรวจได้เรียกตัวมณีจันทร์มาสอบปากคำ และเอาไปเทียบเคียงกับหลักฐานที่ได้มาและตอนนี้ตำรวจก็ได้เจอกับหลักฐานชิ้นสำคัญที่มณีจันทร์คิดว่าได้ทำลายไปแล้ว เมื่อนักประดาน้ำได้งมหาหลักฐานจนเจอกับกล้อง Action Camera สาม ที่เป็นกล้องที่สินชัยใช้แอบถ่ายเป็นหลักฐานสินชัยรู้ว่ากล้องนี้กันน้ำได้จึงเลือกที่จะใช้กล้องรุ่นนี้และก็เป็นจริงเมื่อไฟล์ภาพทั้งหมดยังไม่ถูกทำลายไป ทุกอย่างก็กำลังจะคลี่คลาย เมื่อมณีจันทร์และบุญชูได้ถูกหมายจับ ข้อหาจ้างวานฆ่ามณีจันทร์ยายจำปาบุญชูคิดจะหนี แต่ก่อนจะหนีมณีจันทร์ไม่ยอมแพ้ คิดจะแก้แค้นวันดีที่ทำให้ชีวิตพัง จึงแอบไปจับตัววันดีได้เหมหงมาเพื่อแก้แค้น ทำให้ไกรสรสิงห์พร้อมด้วยตำรวจตามไปช่วย มณีจันทร์ที่กำลังจนมุม แม้สิงห์จะขอร้องให้แม่หยุด แต่มณีจันทร์คลุ้มคลั่ง หยิบน้ำว่านดอกทองโยมา เพื่อจะหวังเทใส่ไกรสรให้ไกรสรบ้ากลับมาเหมือนเดิม แต่กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตอบสนองแก่ผู้ทำกรรม ทำให้น้ำมันว่านดอกทองโยที่มณีจันทร์จะใส่ไกรสรพาดกลับมาโดนที่ตัวเอง คุณไสยมนต์ดำย้อนกลับมาสู่ผู้กระทำ ทำให้มณีจันทร์ถูกฤทธิ์มนต์ดำของว่านดอกทองโยเข้าตัว ซึ่งดอกทองโยดอกแรกนั้นแรงมาก ทำให้มณีจันทร์คลุ้มคลั่งเป็นบ้าอย่างน่าอนาถ ตามคำสาบานที่เคยสาบานไว้กับยายบัวบาน มณีจันทร์จึงต้องรับกรรมเป็นบ้าไปตลอดชีวิต โดยไม่มีทางรักษาหาย ส่วนบุญชูก็ถูกตำรวจวิสามัญจนตาย ยายจำปากับยายบัวบานก็ถูกตำรวจจับฐานะสมรู้ร่วมคิด พินัยกรรมของปู่มนูนก็ถูกนำมาเปิด ทำให้วันดีได้รับทรัพย์สมบัติของปู่มนูนทั้งหมด เหมหงดีใจมากที่ได้ต่อสู้เพื่อให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกัน สินชัยฟื้นและหายเป็นปกติ ทำให้สิงห์ได้รู้ความจริงทุกอย่าง ถึงเรื่องที่สินชัยเป็นพ่อแท้ๆ และตอนนี้โรงงานน้ำพริกแม่วันดีก็ได้กลับมาเปิดใหม่อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยมีเหมหง สิงห์คอยช่วยกันดูแลกิจการโรงงานน้ำพริก ย่าบุหงาก็ได้รับการรักษาที่ดี จนทำให้ย่าบุหงามีอาการดีขึ้น ความสุขก็ได้กลับคืนมา สินชัยก็มีความสุขที่มีสิงห์เป็นลูกชาย จึงชวนทุกคนไปฉลองกันบนเรือ วันดีเหมหงไกรสรสินชัยย่าบุหงาทุกๆคน ช่วยกันทำน้ำพริกสูตรเด็ดแม่วันดี ฉลองกันอย่างมีความสุข และที่ขาดไม่ได้ เมื่อถึงวันงานประจำปี องค์พระสมุทรเจดีย์ ทำให้น้ำพริกแม่วันดีก็ไปออกร้านด้วย ทำให้ทุกคนรวมตัวกัน พากันไปไหว้ องค์พระสมุทรเจดีย์ที่นับถือ ที่ได้ยึดมั่นในความดี แม้จะมีอุปสรรคมากเพียงใด ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องร้ายๆมาได้ ติดตามกันได้นะคะในตอนจบของชะตาหงส์ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ จนถึงตอนจบ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ ซึ่งชะตาหงส์คาดว่าจะมีถึง สามสิบสาม ตอนด้วยกันค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรทางช่องmystarก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ